สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้พากินพิซซ่ามาหนึ่งแถมหนึ่งวันนี้
สวัสดีค่ะ ใช่
แต่ว่าหนูขอกินไก่ก่อน
มากินไป
ไก่ก็หนึ่งแถมหนึ่ง
เดี๋ยวพิซซ่าแล้วเลย
อันนี้มาจะกินแบบขอบบางก่อน
อาริกาโน่โน่
เทโรยให้หน่อย
ก็อย่าเพิ่งยกเค
โรยโรยโรย มาจ้ะทุกคนนานๆทีกินแต่พรุ่งนี้ไปหาหมอด้วย
<laughs> เออ
ตรวจได้ด้วยนะเนี่ยตรวจเลือดด้วย
เพิ่มยาแน่
<laughs> กินได้น้อย
เอาซอสปะทิพ
อืมเอา
อร่อยจ้ะทุกคน สับปะรดหวานสับปะรด อันนี้ใส่สับปะรดแล้วก็ ปูอัดแล้วก็แฮม
อืม
อร่อย
หน้าบางกอก ไม่ได้รสเลย
ใช่ใช่ เดี๋ยวแม่ไปรดก็ได้ไม่ได้ไปรดไป
หยุดก่อนได้ไหม
รสอะไร
มะเขือ ฉีกซองไม่ได้เลย
ใครมาตัดอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ได้ละ
อันนี้แบบหนาๆ
หนาน่วม โอ้ยติดเก้าอี้
นั่งสูงไม่เห็นหัวเลย
แป๊บนึงตอนกิน มันไม่นั่งขัดสมาธิหลังเตี้ยเลย
นั่งแบบสบาย มัน กินเยอะไม่ได้ไม่วายทุกคนพรุ่งนี้ต้องไปหาหมอตรวจเลือด แล้วกินแบบ ถ้าโซเดียมเกินอะไรเกินนะต้องเพิ่มยาให้อีกอ่ะโอ้โห ขี้เกียจกินยา เฉพาะตอนนี้ก็กินยาแค่กินตั้งหลายตัวไม่ใช่แค่ 4-5 ตัวแล้วทุกคน เมื่อก่อนนี่8 ตัว
ลดแล้วไง
ทำไมในกระจกหน้าดูคล้ำจัง
เออ ใส่ผงอ่ะ ให้หนักเลยวาง
วันนี้ไม่มีผักเลยทุกคน
มันจะผง
กิน เรียกว่าอะไรแป้งแล้วก็เนื้อสัตว์ ตอนกลางวันไม่มาก็ กินตำแตงกับปีกไก่ย่างแล้วแต่ว่าไม่ได้ถ่าย ไม่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่า เขามาทำห้องน้ำมันเสียงดังไม่มาก็เลยไม่ได้ถ่ายทุกคน
มีซอสอะไรอ่ะมันไม่เหมือนซอสเนี้ย
ไม่เหมือน
อืมซอส
เป็นซอสพิซซ่าด้วย
แบบเปรี้ยวๆกว่า
อยากคือรสกล้วยกล้วยเลยข้างหลังทุกคนนี่กล้วยกล้วยกล้วย กล้วยน้ำว้า
ไม่รู้จะสั่งหน้าไหนบ้างจะเอาซีฟู้ด เพิ่มตังค์เยอะเกิน
สองสาวกินไปก่อนนะแม่เอามะพร้าวแล้วมะพร้าวมากินมันรกนะ
เออแม่ชอบลุก
มันจะเอานี่น้ำมะพร้าวมากิน
เมื่อย
น่าจะสั่งบางกรอบเหมือนกัน
เนาะไม่รู้ไง ไม่สั่งมาละ บอกไม่เอาอะไร
ไม่ว่าซื้อมะพร้าวเผามาทุกคนเนี่ยมะพร้าวเผาลูกละ25 บาทนี่จ้ะ
ดูหน้าดำเลย
ลูก25 บาท
มันใกล้
ลูก25 บาทจ้ะทุกคนนี่เอาแช่เย็นๆมาเฉาะกัน
จะกิน
เฉาะให้
ป้ามากิน
พิซซ่าป้า ไม่กินแค่ชิ้นเดียวรู้สึกว่า มันออกเค็มๆไม่กินมากๆไม่ได้จ้ะ กินมากไม่ได้ หมอก็ไม่ค่อยให้กินเท่าไหร่แบบที่ว่าของเขาเรียกว่าอะไรดัดแปลงหรือของอะไรนะที่เขาเรียกว่า
แปรรูป
แปรรูปแปรรูปทุกคน ดังหน่อยเนาะ
เฉาะไปเถอะให้มันมีเสียงอ่ะ
เฉาะมะพร้าว
จะได้รู้ว่าเฉาะอยู่
อืม
เฉาะมะพร้าว กินน้ำมันก่อน
สับปะรดฉ่ำๆ กินแต่หน้าแล้ว มันเปรี้ยวๆมันน่าซอสมะเขือเนี่ย
จริงๆเราเลือกไม่ใส่ก็ได้นะ
นี่จ้ะทุกคนน้ำมะพร้าวไม่มาดูดกัน หวานมาก มันดูดมัน
อืมดีนะไม่บอกเออเปรี้ยวมาก
ซึมป่ะดูดมันซึมไหมเนี่ย
ไม่รู้
ดูดไหมอ่ะดูดไหม
รีบกินอ่ะ ฝัง
อืมแต่ข้างล่างอ่ะ
มันนั่งมันนั่งมันซึม
เห็นไหมเห็นไหม หมอเขาแกะมันเกินอ่ะเข้าไปลึกเกินอ่ะ
เขาเฉาะให้ไงจริงๆเขาเฉาะให้เฉาะด้านที่แม่มาเฉาะด้านหัวมัน
กินซอส
นี่ก็เป็นเหมือนกันครับก็เฉาะให้แล้วแต่ไม่ใส่
อ่ะแม่เพิ่งเฉาะดิกินทีละอันเนี้ย
ป้าหยิบกินเลยเรากินได้เลยหยิบเลยนี่แบบหนานี่แบบบางแล้วแต่ไอ้จะเป็นนี่สับปะรดนะป้าสับปะรดก็แฮม
นี่อะไรนี่อะไร
เออเข้าไปในบางไปเลยเออ
นั่นแหละสับปะรด แล้วก็นั่นน่ะพวกอะไรน่ะซอสจะนั่นน่ะป้าเอาใส่
อ่ะใส่ใส่ เอา
แล้วมะเขือเทศนะป้า
ไม่มีข้าวเหรอ
ฮะ ข้าวไม่มี
อ้าวไม่ใช่บาทซื้อข้าวเปล่ามา
กินกับไข่
อ๋ออ๋อข้าวสวยมีอยู่ตู้เย็นแล้วตอนกลางวันนะป้ากินข้าวเหนียวไก่ย่างกับแม่เหมือนกัน
เออกินอะไรไก่
กินหน้ามัน แกะหน้า
แต่ทุกคนไก่ก็เยอะนะเนี่ย
1 แถม 1
เห็นไหม
ไม่เอากล่องนึง
เอาเลยไก่โชว์เลย นะ
เต็มไปหมดแล้ว ปลาก็หยิบกินไก่ได้ข้าวก็มีนะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
เอามาให้ของอยู่เลย
ช่วงเย็นๆไม่มาเขาไม่ได้กินไม่ค่อยกินเยอะทุกคน กินตอนกินเพิ่งกินบ่าย 3นี่เองข้าวเหนียวไก่ย่างกินเยอะเหมือนกันนะ
ตอนเย็นๆได้กินเยอะจ้ะ
ข้าวเหนียวไก่ย่างก็
กินแล้ว
เออพิซซ่า
โอ้ตำแตงเยอะเหมือนกัน
สองชิ้นก็อิ่มแล้ว
ตอนนี้เด็กก็กิน
อิ่มแล้วแม่
อุ้ยนาทีแล้วล่ะ
หก
นาทีแล้วกิน1 นาที7 นาทีเนาะ เดี๋ยวก็ไปแล้ว ทุกคนจ้าขอบคุณที่เข้ามารับชมนะทุกคนพากินพิซซ่าวันนี้1 แถม 1ก็เยอะเลยทุกคนกินไม่หมดหรอก
อืม
กินวันหลังนะกินเมื่อคืน
ไม่ดังเพราะว่า มันโห4 คนเนาะกินหมดก็เก่งมากเลยเนี่ย แต่คนผอมๆกินไม่ค่อยเยอะ คลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมจากทุกคนจ้าเดี๋ยวไม่ว่าน้องทิพย์น้องเดย์และสามีแอบกินอยู่ข้างหลังไปก่อนนะคะทุกคนขอบคุณที่เข้ามารับชมจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ดีค่ะ
ใครกด
พี่เดย์อยู่นั่นไหนยืนกดไหน